เอ้าดูนายสิ คุณไม่ได้ให้เงินมื้อกลางวันกับฉันเลย ได้ฉันจะพบคุณหลังเลิกเรียนนะตอนนั้นเอาเงินมาให้ฉันด้วย เอาหลังเลิกเรียน หลังเลิกเรียนเราต้องเอาเงินไปให้เจ้านั่น แต่ว่าไม่อยากให้เลยแฮะ ก่อนอื่นเราต้องหนีออกจากโรงเรียนนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยไอเด็กน้อยมึงคิดจะหนีไปไหนเอาชิบหายชิบหายมันเจอเรามันเจอเราเราต้องหนีโอ้โหใหญ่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 เป้งเลยเอาเฮ้ยทางตัน ทางนี้ เอาไปอีกทางเหรอ เปิดเปิดเปิดโอ้โห โอ้โหกว่าจะหนีเข้ามาได้มันตัวใหญ่ขนาดนั้นคงเข้ามาไม่ได้นะ ต่อไปก็เก็บเงินก่อนเหรอแล้วก็กระโดดตรงนี้โดดโดดโดด วิ่งตกจะตก เอาไปยังไงเลยทีนี้เหยียบเหยียบ เหยียบแล้วก็วิ่งไป วิ่งหนังสือลอยได้ ตกลงไปตัวคงเป็นพุนโอ้โหหนามแหลมแป๊บเลย ยาว โอ้ยเฮ้ยท่อนี่อีกแล้วเหรอ เอาครั้งเดียวไม่พังต้องกดหลายๆครั้ง โอเคไม้บรรทัด เอ๊ะ มือใครอ่ะ มีไว้ทำไมมือพวกนี้ เหมือนจะเอาไว้ปัดอะไรสักอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย มันตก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 โอ้ยเกือบ เอาเฮ้ย โอ้ผ่านมาได้แล้วโอ้เกือบเกือบ เฮ้ยอันนี้มันจะตกรู้แล้วรู้แล้วต้องกระโดดไปเรื่อยๆนี่ไงตกไปตกไปตกไป เฮ้ยห้องหนังสือ เฮ้ยนี่มันม้วนบุหรี่ โห ทำไมเอาม้วนบุหรี่มาทำเป็นด่านได้ ต้องโดดขึ้นไปโดดขึ้นโอ้โหเกือบตกเกือบตก อ้าวเฮ้ยโดดเลย นี่ไงต้องค่อยๆโดด ค่อยๆโดดเราอย่ารีบ เอาเฮ้ยตกลงมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นมาถึงเฉยเลย เอาละตรวจสอบจุดเซฟเหรอ ต่อไปเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินก่อนไปเดี๋ยวไม่มีเงิน เผื่อไปเจอมันถ่ายตอนหลัง มันจะได้มีเงินให้มันสักนิดนึง เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือแกว่งไปแกว่งมา มันจะพัดโดนเราไหมเนี่ย โอ้ยเกือบ <laughs> จะหายไปดูข้างหลังซะหน่อย โอ้ยเกือบตก ไอ้นั่นก็ตกไปแล้ว เปิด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  ต้องให้ทุบแฮะไอ้ตัวนี้ ต้องให้ไปฝั่งนั้นเหรอนี่ไง วางโต๊ะ เอาโต๊ะมาก่อนงั้นอ่ะ เอา วางอ๋อต้องกดวางตรงนี้ คลิกวางไม่ได้ วาง โอ้โหโต๊ะลอยได้ วางวางนี่ไงโอเคผ่านมาได้แล้ว เอาเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อต้องเอาโต๊ะตรงนี้ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเอาตังอยู่ไหนเอามาแล้ว นี่ไงจะทำให้ดูว่าโต๊ะลอยได้ได้ยังไง อ่ะ นี่โอ้ลอยได้จริงๆด้วย นี่ไงวางข้างบน โอ้ต้องเอาโต๊ะอีกอันหนึ่งนี่ลอยไปซะโต๊ะเอ๋ย อ่ะวางตรงนี้ โอ้ยเกือบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เหมือนเห็นอะไรแวบๆ โอ้โห มันเฝ้าทางออกไปเลย เดี๋ยวเราต้องกดปุ่ม โอ้ยกดปุ่มมากดปุ่มด่วน มาแล้วโอ้โหประตูเปิดประตูเปิดต้องล่อมันเดินอ้อมเดินอ้อมหน่อยเดินอ้อมหน่อย โอ้โห โอ้มันออกจากห้องนั้นไม่ได้ โชคดีไป เฮ้ยลาวา โต๊ะเก้าอี้จะละลายไหมเนี่ย ล็อกเกอร์ อุ้ยร้อน ลาวาลาวา ลาวาเอ้ยจะละลายโต๊ะหมดแล้ว อ้าว เฮ้ยอุ้ยเกือบเลยเกือบตกลาวา เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าโดดลงไปมันจะตกไปเนี่ยถึงมันจะ เอาชิบหาย ดึงดึงดึงเด้งดึงดึงไป ดึงดึง โอเค <laughs> ดึงมาถึงนี่แล้ว นี่ไงต้องรีบต้องรีบเดี๋ยวมันจะหดครับ โอ้ย โอ้ยเกือบไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวใบเลื่อยออกมา นี่ไงนี่ไงต้องวิ่งไป ถ้าเราวิ่งไม่หยุดอ่ะ มันน่าจะได้พอดีนะ โอ้โห หวาดเสียว ร้านค้าเขามีให้ซื้อแต่ไม่ซื้อหรอกเสียเงิน เอา โอ้ยโอ้ย เอาโหตกไปด้วยตกไปสุดที่ไหนอะ ถ้าเราเหยียบนี่เราต้องฆ่าตัวตายอย่างเดียวหรือเปล่า เอา เฮ้ยโชคดีที่ไม่ตาย อุ้ยเกือบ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  ต้องมาใหม่อีกแล้ว ต้องรีบต้องรีบ ตรงนี้ อุ้ยเกือบเกือบ เกือบไม่ทัน ตกลงไปแล้วโอ้โหหวาดเสียว นี่ไงเราจะมาถึง เฮ้ย มันใช้อะไรอ่ะตัวใหญ่หัวใหญ่ชะมัดเลย มีน้ำมูกด้วยไม่เอาไม่สู้ นี่ไงโดดโดด โอ้โหเกือบตก นี่ไงต้องจังหวะดีๆหน่อย มันตกไปสุดไหมเนี่ยโอ้โหมิดเลย ไม้บรรทัด โอ้โหต้องหาจังหวะลงหน่อย โอ้ย เราจะลงรวดเดียวถึงพื้นเลยดีไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ นี่ไงต้องลงไปทีละขั้น โอ้เกือบตกลงตรงนี้นี่ไงโอ้โหใช้ทางลัดหน่อย ไม้บรรทัดลอยได้ไม่เป็นไรแต่โต๊ะที่จมลาวานี่สิ โอ้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ละลายให้ขาโต๊ะ ต่อไปให้ไปต่อแต่ตู้ล็อกเกอร์มันจะต้องจมลงลาวาเนี่ยอย่างแน่นอน เราต้องรีบโดดไป นี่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  โอ้โหพลาดตอนจบ ต้องรีบโดดไปหน่อย เดี๋ยวโต๊ะอู่มันจะจมลาวา จมจริงแฮะ ตู้ไม่เคยให้ความปลอดภัยอะไรเราได้เลย เฮ้ยมันยกแล้วมันยกแล้วต้องรีบวิ่งไป อุ้ยเกือบ อุ้ย มันคือดินสอใช่ไหมเนี่ย เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเฮ้ยไปยังไง จะให้ใช้วิชานินจาไต่กำแพงไปเหรอ เป็นไปไม่ได้นะกด E ใช่ตรวจสอบหน่อยสิมีอะไร เสียเงิน อ๋อ เฮ้ยอ๋อมันต้องรอไอ้นั่นมา เอาละมาแล้วมาแล้ว แล้วก็โดด มาแล้วมาแล้ว มาถึงแล้วโอเคไปได้ อุ้ยอุ้ยเกือบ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  อุ้ย อะไรอะ โอ้ยเสียวสันหลังวาบ โอเคผ่านมาได้แล้วต่อไปก็เฮ้ยแสงเลเซอร์ พัดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเกือบออกมา อุ้ยเกือบเกือบเกือบ มันพัดสวนเลนอย่างนี้ มันพัดสวนอย่างนี้เราจะไปยังไงดี ค่อยๆไปแล้วกัน อัพ โอ้เกือบ นี่ไงนี่ไงโอ้ผ่านมาได้ เฮ้ยแสงเลเซอร์นี่ไงจะลอดใต้ตีนเหรอ ไม่มีทางสลอกกดปุ่ม มันเกิดอะไรขึ้นอะ ประตูตรงนั้นใช่ไหม อ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่ไงประตูมาแล้วประตูเปิดประตูเปิด ตอนแรกก็ไม่ได้ดูด้วยว่าประตูเปิดหรือว่าปิดอยู่ โอ้โหดึงดึงเลย ดึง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  ดึง ดึง โอ้ย ดึงดึงอยู่เนี่ย เกือบเกือบเกือบไม่รอด โอ้โหรอดมาจนได้ ต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะจับคุณได้ติดตาม เฮ้ยมันจะจับเราแล้วเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงมัน มันอยู่ตรงไหนอะเอาตรงนั้นนี่เอง เอาชิบหายกดตรงนี้กดตรงนี้ กดแล้วกดแล้วเข้าไปเข้าไปประตูประตูเปิดดิประตูไม่ยอมเปิด อ๋อมีตรงนี้ด้วย เอามาแล้วมาฝั่งนี้อีกแล้ว ประตูเปิดได้ยัง เอาประตูเปิดยังไม่ได้อ๋อตรงนี้อีกจุดหนึ่ง โอ้ย โอ้โหเกือบไม่รอดเมื่อกี้เฉียดฉิวไป เดี๋ยวเข้าห้องไหนห้องน้ำโดดลง โอ้โหตัวมันใหญ่มันคงไม่ลงมาหรอกนะ ดูหน่อยสิ โอเคน่าจะปลอดภัย ต่อไปก็ อุ้ยอ๋อ speed ยาวิ่งไปเป็น The Flash อุ้ยหยุดหน่อย หยุดไม่อยู่แล้วเร็วขนาดนี้ ต้องรีบวิ่งรีบวิ่ง อุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบเลยเกือบเลยเกือบเลย ให้ speed มาขนาดนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เกือบโอ้ย นี่นี่นี่โอ้โหผ่านมาแล้วเอา speed ก็หายไป โอ้ยเกือบลูกบาสลูกบาสลูกบาสลอยไป ไปสีลูกบาส อ้าว นี่ไงไปแล้วไปแล้วเราก็เข้ามาได้แล้ว เดี๋ยว ดูเหมือนว่าเพื่อนๆของเราจะรออยู่ฝั่งโน้น แสดงว่า ขอดูป้ายเลยสิ ที่แห่งนี้มีเจ้าเบิ้มคุมอยู่ โอ้โหชิบหายแล้วนั่นไงมาแล้วไอ้เบิ้มเอ้ย โอ้โหมีคนเชียร์อยู่ดังนั้นเราต้องชนะให้ได้ ไอ้ฉันบอกเรื่องคุณในสมัยเด็กให้เอาไหม เจ้าเบิ้มอะรังแกฉัน ฉันพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าฉันอะไม่มีเงินแต่เขาก็ไม่สนใจเลย ดังนั้น ฉันจึงแตะเขา และเขาก็ร้องไห้ ฉันตัดสินใจว่าจะไม่ถูกฆ่าอีกแล้ว ดังนั้นฉันจึงพยายามฝึกซ้อม เฮ้ย แล้วก็ไปล้างแค้นมันจนได้ อ๋อรู้ว่าเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันโดนบูลลี่มาก่อน โดนรังแกมาก่อน ดังนั้น เราจะต้องเอาชนะมัน ยิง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 ไปยิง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 ไป นี่ไง นี่ไง เขวี้ยงลูกบาสเหรอ เขวี้ยงลูกบาสเหรอ ต้องเจอกระสุน กระสุนแห่งความโกรธ นี่ไง อุ้ย พลาด เย้ <laughs> โอ้ มันร้องไห้แล้ว ร้องไห้ไปฟ้องแม่แล้ว เย้ มาแล้ว มาแล้ว ฉันอยู่ในกลุ่มผู้ชนะแล้ว เอาล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับการหนีออกมาข้างนอกโรงเรียน เพื่อป้องกันการโดนไถเงินของเรา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย